เอากุ้งใส่พี่น้อง พันกุ้งเต้นบ่
เอา
อืม
ใส่คำใหญ่หลายกลืนบ่ลงอีก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้นางสิมาเฮ็ดแนวกินเนาะก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งเต้นนี่เนาะกุ้งเฮาพี่น้อง ส่วนผสมของเฮาก็สิมี นี่ หลายอย่าง <laughs> ผักหอมเนาะพี่น้อง ผักหอม ผักชีเนาะ แล้วก็ บักพริกเนาะบักพริกเอ่อซอยบักพริกดิบซอยเนาะ แล้วก็ ใบสะระแหน่เนาะบ้านเฮาก็เอิ้นว่าผักกะหอเนาะ บักนาว มะเขือเปราะ อันนี้ของมักข่อยเลยพี่น้องหมากกระถิน หมากกระถิน ผักนางเลิศเครื่องแกงของเฮาเนาะอ่ะบัดนี้เฮาสิมาเริ่มขั้นตอนการปรุงเลยเนาะ มือกล้องเข้ามาถ่ายให้แหน่ อันนี้บอกคุณสามีเนาะคุณสามีอยู่ข้างหลัง <laughs> มาถ่ายให้แหน่อ้าย <laughs> เดี๋ยวสิ มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมือกล้องซุ่มลง <laughs> กุ้งฮะเนาะนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง กุ้งสดสด มันก็ตายแน่แหละเนาะพี่น้องคันสิว่าสด ตอนนางเอามามันก็เต้นดองแดงดองแดงอยู่พอป้าไหวไปมามากุ้งตายว่าซั่น อันดับแรกนางก็สิใส่บักพริกผงก่อนเนาะ พริกผงเบิ่งยับอันนี้ออกก่อน นี่ ใส่พริกผงไปก่อนเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่า เออมี มีอันนั้นอยู่เนาะพี่น้องมีบักพริกแห้งอยู่ อันดับสองกับแป้งนัวเนาะพี่น้อง แป้งนัวประมาณนี้ ใส่ลงไป แล้วก็คนก่อนเนาะ คนก่อนจักเล็กจักน้อย แล้วก็ น้ำปลาอยู่ไหนอ้าวใส่น้ำปลาลงไป จักเล็กจักน้อยก่อนเนาะน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ อันนี้เนาะ ปลาแดกพี่น้อง ขาดบ่ได้ปลาแดก <coughs> มันก็แล้วแต่คนมักเนาะสูตรไผสูตรมันอ่าคนบัดนี้ คนคนคนนี่ได้ปะเนี่ยบีบบีบมะนาวลงเนาะมะนาวนี่ก็น้ำได้ได้พี่น้องแต่ก็สิหน่วยเหลืองๆแหน่เนาะหน่วยมะนาวเฮาก็สิเหลืองๆนะสิเฮ็ดสีส้มๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าย่าน <laughs> กินบ่ค่อยสุกปานใดนะกุ้งกับกุ้งดิบเนาะก้อยกุ้งเต้นเฮาคนคนคนอ่ะใส่ข้าวคั่วบาดนี้ข้าวคั่วนี่เนาะข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ก็บ่ค่อยดำปานใดพี่น้องข้าวคั่วลงไปนี่พี่น้องหอมว่ะหอมห่วยห่วยแล้วก็ใส่บักพริกดิบเนาะใส่พริกลงลงไปบัดเฮ็ดก้อยกุ้งในบ่ได้ยากเนาะพี่น้องเตรียมเครื่องให้พร้อมใส่ผักหอมโอ้ใส่ผักหอมเนาะผักหอมที่นางซอยไว้นี่แหละใส่หลายๆแหน่กวดมันเบิดเป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้เธอผู้ทากินก็ทากินเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวเฮาใส่อันนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวนางสิมาซิมเบิ่งก่อนมาซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่หรือบ่แซ่บใส่บักพริกอันนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะอืม <laughs> ซิมเนาะพี่น้องแจ๋วแจ๋ว <laughs> แจ๋วแซ่บแซ่บเฉพาะของนางเนาะเอาสีส้มๆแน่น้อยหนึ่งแต่ก็ไหลได้แหละนางว่าไหลได้แหละซิมอีกรอบสอง <laughs> มันแซ่บเดี๋ยวนางสีใส่อันนี้ลงไปเลยเนาะพี่น้องผักกะหอมานั่งเอิ้นผักกะหอภาษาไทยเอิ้นว่าสะระแหน่เนาะใส่ไปเลย แบบ จานบ่มีเนาะพี่น้องในนางไปเอาจานก่อนลืมเตรียม เอาจานมาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตักเลยบัดนี้ ตักเลยตักเลย เก็บ เก็บอุปกรณ์เครื่องปรุงเฮากันเนาะ หอมเป็นยังเลยพี่น้อง น้ำลายแตก เอ้ย พร้อมเสิร์ฟเนาะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟก้อยกุ้งก้อยกุ้งเต้นยั่วยั่ว มา เดี๋ยวสิมีต้มแซ่บมาเพิ่มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินกันก่อนบาทนี้มากินข้าวพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาสวัสดี
กินข้าว
มามากินข้าวพี่น้อง
กับ ก้อยกุ้งต้มแซ่บเนาะ
กินข้าวกินข้าว
ข้าวเหนียว
กำลังตื่นแต่นอนเนี่ยเฮ็ดก้อยกุ้ง
อุ้ยจานจะคือดำฮะ <laughs> ยังมาพี่
เออ
ไปนั่งเอียงต่างค่ะ
อยู่นำกันมาแต่โดนนึงพวกมาถามมัน่ดี
บ บ่ได้ว่าอันนี้ดอกเขาเขากล่องอะนะเพราะเขากล่องพอเพิ่นสิมาเอาเอ้ยพอเพิ่นสิมาไก่กันกับข่อยเด้แบบจะเบิ่งพี่น้อง
ตะกี้ตะกอนคือว่า ไป ทำงานหนักหลาย เมื่อคืนนี่ก็โอทีหกโมงเช้าพี่น้องกำลังตื่น นี่ตื่นมาเมียเฮ็ดกับข้าวเทื่อแล้ว
เมียที่ดีเป็นแม่ศรีเรือน
เออ ให้มันได้จั่งซี้แหละทุกมื้อบอกตื่นมา
ก็มีของกินก็เฮ็ดให้กินได้อยู่ดอกเนาะ
ว่าจะเขียนผาติดเอ่อเขียนหนังสือติดฝาผนังบ้านไว้อยู่เวลานอนห้ามปลุกเวลาลุกห้ามกวน เวลากินข้าวปลุกเสือแนว <laughs> เพราะว่าพี่น้องกินข้าว มีทั้งต้มแล้วก็มีทั้งอ่าอันนี้ ก้อยกุ้งก้อยกุ้งน้ำเนี่ย สองอย่าง อืม ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อนต้มแซ่บก็ฮ้อน
ต้มก็ฮ้อน ลวกปากด้วยเมื่อกี้
มีแต่ก้อยกุ้งบ่ฮ้อน
คนก็หิวพอดีอะ ก้อยกุ้งพี่น้อง อืม แซ่บคือจะออกออกแบบส้มๆเปรี้ยวๆ
ออกส้มๆนัวๆหน่อยๆหนึ่ง เพราะว่ากินของบ่สุกเนาะก็อยากให้มันส้มๆเนาะ อืม อ๋อ คำใหญ่ๆอือ
เฮ็ดกุ้งเฮ็ดคือกุ้งแถวๆบ้านเฮาเนาะกุ้งตามแม่น้ำโขงอะแม่น้ำคองอะ
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาสิได้อัดคลิปเนาะ เฮ็ดเรื่องงานว่าซั่นฮะ
งานใด
จั่งใดก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี เนาะทุกคนที่ยังบ่ลืมพวกเรา
แม่น อยู่คอยติดตาม ถามข่าวๆตลอด
แม่น
เป็นจั่งใดก็ทักทายมาถามกันเด้อพี่น้องเอ้ย หิว
บวงข่อยมีสองอันเลยบัดนี้ ข้าวเหนียวติดมือ
ไปกินทั้งสองอย่างทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวหรอกครับ
ผักนางเลิศ
สิลองพันกุ้งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นแนวอยู่บ่
จักแล้ว บ่สนใจแล้วแน่แน่บ่แม่นแนวเนี่ย ใส่ใบชะพูโลด
สมแซ่บ อืมแซ่บก็บ่
ห่อก่อนพี่น้อง
ฮ้อน
ห่อก่อนเนี่ย
เบิ่งข้อยสิลองเฮ็ดคือเจ้า จะใส่หยังแหน่ พันกุ้ง ความกำลังสิเคยนะ
เดี๋ยวก็มีอะไร
ใส่บักพริก ใส่บักพริก
ขอกันขอกันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ลงไป อีหยังกับเขากันเบิดแหละถ้าลงในปาก
ต้มแซ่บมันไปซดน้ำ
อืม อืมขอคนพี่น้อง
ผักเป็นยัง
แล้วก็คืออายเพิ่นไว้
ขาดบ่ได้เวลากินข้าวผัก ต้องมี
ข้าวเหนียวติดมืออะ อยากถือรางวัลที่หนึ่งได้เนาะพี่น้อง อยากถือบ่เจ้า เฮ้ย
บุญวาสนาบ่มีหรอก
วันนี้ออกมาที่ออกตัวไหน ซื้อไปก็มิดจ่อยมิดจ่อยเนาะเด็กไง
ทำงานเราดีกว่าพี่น้องเอ้ย
คนจนหวังหวยเนาะ คือของเขาก็หวังเลย คนด้วย คนด้วยก็เฮ็ดธุรกิจเนาะ <laughs> คนด้วยเล่นหุ้นบ่ อันนี้ก็บอกโอ้ แต่เงินคนเพิ่นบอกมาเนาะพี่น้อง เอ้าขอติดมือ
คนจนทำงานเอาดิ ทำงานเอาประหยัดเอา
อย่าว่าเด้อบางคนก็ยังถือฮอตรางวัลที่หนึ่ง คนลาวมาเฮา
ประหยัด ไม่ต้อง
ถือกันหกล้าน
<coughs>
แจ้งว่าบุญเก่าเขาหลายเนาะ
บุญเราทำงานเอาประหยัดเอาก็พอแล้ว ประหยัดเอากินน้อย
ขอยก็หวังมาสูงหวานเด้อ
ลดหวยลงหลาย
มีความหวังทุกครั้ง ยามหวยออกเนาะพี่น้อง
โอ้เผ็ดคักว่ะ
รสชาติครบ จี๊ดจ๊าด
เข้ากันเข้ากันเข้ากัน
สะใจ
เอาค่อยสิหมดเด้อพี่น้องเอ้ย มะเขือ
ตอนที่ครัวก็บ่ขอทานเนาะ เออ มันต้องก่อยดิบดิบ
กว่ามันสิออกจั่งใดบ่ฮู้ว่า เวลามาก้อยมันก็ก้อยได้คือกันแต่ว่า ส่วนหลายก้อยดิบน่ะกิน เขาเอิ้นกุ้งเต้นแต่ว่า
อืม กุ้งเต้นซื้อมาเมื่อเช้าอ่ะก็ ยังเต้นอยู่
ตอนนี้บ่เต้นนะพี่น้อง
ตามเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะเฮาบ่ได้แช่น้ำไว้จังซี้ ซ้ำมาแต่ตลาด มันก็ พันพัน
อยากหยังก็สบายเด้อ <coughs> ไปตลาดเอาโลด
ให้แต่มีเงินได้กินเบิด
ง่ายพร้อม
<laughs> เอากุ้งใส่พี่น้อง พันกุ้งเต้นบ่
เอา
อืม
ใช้คำใหญ่หลายกลืนบ่ลงอีก
มันบ่ขอ
นี่ก็
เขาติดมือหลายพี่น้องเอ้ย
กระถินกระถินอ่อนๆพี่น้องเลยเขากันน้ำลำเลยครับ
เศร้าหอนแน่ละ
เมื่อกี้ยำมักพริก
เผ็ดบ่
คักนังเลย เขาที่เขาทางเลย นี่เข้ากันแล้ว เฮ็ดจังซี่ได้กินฮอดพ่อฮอดแม่พี่น้องเลย เมื่อวานเรามากิน
พันป่า อยู่บ้านเฮาสิมากินเมียงปลาเนาะบ้านนางปลาหลาย เผาปลาแล้วก็ เมียง เฮ็ดแจ่วพันนะ อืม ว่าแต่สิเหลือพี่น้องเอ้ยจานบักใหญ่
สองคนเนาะ
กินไปกินมาคือเผ็ดอะ
พริกของโบราณนิดเดียวก็ว่าเผ็ด
โอ้มาพริกซอยดิ
กินเผ็ดๆแต่ไปสดของร้อนๆเข้ากัน มันตัดกัน
เพื่อแต่คือแตนดิเผ็ดแสบมันหู
แต่แป๊บเดียวมันสิหายเผ็ดอีดี เป็นเคล็ดลับหนึ่งเลยเวลากินของเผ็ดกินน้ำร้อนเซาไว้
พอบ่พี่บ่า
เอาอีดีอะ ติดตัวอีกทั้ง
จะกินอีกก็กินไปเลย
แต่ก่อนข้าวยังหน่อยพ่อแม่ตัวน้องไหเปอีกทั้งเอาเกลือใส่หัวเข่าเลยแล้วก็ลิ้นแก้เอา
เรียกหัวเข่าบ่
เออมันบ่แม่นดอก นั่นเศร้า นั่นเศร้า แบบ แบบนี้แหละเศร้าไว้ กินน้ำมันร้อน ค่อยจิบค่อยจิบไปเรื่อยๆ
อืมป้าแบบคะแนนคำนึง
อืม
คนละคำคนละคำ เสียงมันดิน
กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม
อ่ะเอาคนละคำจะเลือกคำนึง
โอ้พอดีเลย เขาก็หมดพอดีเลยพี่น้อง
ไปเลือกคะแนนน่ะ
ไปด้วย
ถือลบมาแหงมาละ หมดพี่น้องเอ้ย
เกลี้ยง แสดงว่าก้อยกุ้งขายขาดดี คนเฮ็ดแซ่บ
โอ้โห ต้องให้รางวัลต้องให้รางวัล
ส้ม ส้มเพิ่นไปก่อนเด้อมื้อหน้าเพิ่นเบิ่นให้กิน
เอาเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ของกินของอยากกับเบิดแล้ว ของกินของอยากกับเบิดแล้วมื้อนี้พวกเราสองคนก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากแหน่เด้อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามเนาะ
แม่น ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนเนาะ
กดไลค์กดแชร์เนาะ เออ ลาไปก่อนเนาะ
แม่น
ทุกคนเอ้ยอย่าฝากเนาะทุกคนบอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้นางอ่ะเซาเซาเว้าเนาะจั่งซี้แหน่ เพื่อสิให้การเว้ามันมันน่าฟังอะนะแต่นางก็พยายามได้เดะยามใดก็
ติ
ยังมันเนาะมันเนาะมันเนาะแสดงว่าเรามันชินแล้วเนาะชิชินกับอันนี้เนาะ <laughs> ชินคำว่าว่าเนาะอะนะอ่ะเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอาเนาะอีกแล้ว <laughs> ลาไปก่อน
เคยเคยเคยได้ออกบ่ได้
ลาไปก่อนสบายด
สบายดีผมเป็นพี่น้องสบายดี
ี <laughs> ตึงโต๊ะ